สวัสดีครับ ผมผู้จัดการปอนนะครับ จากเพจปอนฟอร์ดพระนครวันนี้ผมมีตัว Everest รุ่น Wildtrak เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะ ราคา 1,937,000 บาท ไม่รวมชุดแต่ง คันนี้จะทรงแบบสุลต่านเลยไปดูกัน คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น Everest รุ่น Wildtrak นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์อีกรุ่นหนึ่งนะ ที่เป็นภายในเบาะหนังสีดำและเดินตะเข็บและสีส้ม นั่นคือรุ่นนี้นะ ตัว Everest Wildtrak นั่นเอง สีเทาดำพื้นเดิมจากโรงงานนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ Stormtrak ที่ผมบอกว่าเป็นกระจังหน้าแบบ Stormtrak เพราะว่ามีไฟ AUX ที่มุมของตัวกระจัง ปกติถ้าเราเปลี่ยนตัวกระจังหน้าแบบตรง Raptor อ่ะมันจะไม่มีไฟ AUX นะ อันนี้ก็คือแบบ Stormtrak เลย ไฟ 3 จุดด้านบนเป็นไฟขนาดใหญ่นะครับ จะไม่ใช่ mini light ขนาดเล็กแล้ว สีที่เลือกก็จะเป็นสีดำเงา คันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถเนี่ยเป็นสีเทาดำนะ แต่ว่าชุดแต่งเนี่ยตัดเป็นสีดำเงาแทบทั้งคันเลยนะครับ ครอบไฟหน้าจะใส่เรียบร้อยเป็นสีดำเงาเช่นกัน ส่วนชุดแต่งด้านล่างเป็นงาน AKC AKC สำหรับตัว Everest รุ่น Wildtrak เนี่ยจะมีแค่แบบเดียวนะครับ คือตัวนี้นะ เพราะว่ามันจะเว้นตัว head ด้านหน้าไว้ อันนี้คืองาน AKC ทำเป็นสีดำเงา คิ้วล้อ AKC เนี่ยจะมี 2 แบบนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัว gen แรก จะเป็นแบบทรงแบบเหลี่ยมๆขนาดใหญ่นิดนึง มันบางนะ แต่ว่ามันหน้ากว้างมากตัวนี้ กว้างประมาณ 6 นิ้วเนาะ แต่ว่าจะบางๆหน่อย กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นประมาณ 3 นิ้วนะครับ มันจะมี 2 แบบนะ ตัว gen ใหม่จะเป็นแบบ 3 นิ้วนะครับ ลูกค้าเลือกได้ เว้นเซ็นเซอร์ให้เบ็ดเสร็จเลย ตัวเซ็ตช่วงล่างคันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือจัดทรงสุลต่านแล้วก็โหลดแล้วก็ใส่เบรกโอ้โหครบเลย ตัวล้อแม็กเป็น Vage ลาย VFX01 เป็นสีดำเงานะครับ ลายนี้ก็จะมีดำเงาเนาะ มีดำเงา มีบอลเงิน แล้วก็ดำด้านนะครับ ประมาณนี้ ยางก็จะใช้ยางเป็นตัวโยไท Open Country เป็นตัว AT ตัวนี้เป็น AT 3นะ สเปคยางก็หน้ากว้าง 275 ความหนา 55 ขอบ 20 ก็รับกับตัวล้อ Vage ที่เป็นตัวล้อ Roll Forming เนาะ โคตรหล่อ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าฮิตมากนะ ฮิตจนของขาดเลยลายนี้นะครับ หายากมากนะครับณตอนนี้สำหรับคันนี้ก็อัปเกรดเบรกเป็นตัว 21Z นะครับ ตัวปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มขนาด 6 pot นะครับ เป็นสีเทา ตัวโลโก้เนี่ยเป็นสีแดง ปั๊มเทาก็จะเป็นเทาด้านๆนะ ไม่ได้เคลือบนะครับ ก็ให้อารมณ์แบบดูแบบดุๆหน่อย จานหน้าเป็นจานเบรกแบบ high carbon แล้วก็กัดลายตัวนี้ให้สัมผัสเบรกที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ ตัว hub จานก็เป็นสีดำตัว hub จานเนี่ยสีดำเนี่ยเราเลือกได้ มีดำมีทองแล้วก็สีอื่นๆ ลูกค้าก็เลือกได้นะ ส่วนตัวปั๊มก็เลือกสีได้นะครับ ขึ้นอยู่ความชอบเลย ช่วงล่างคันนี้คือใส่เซ็ตโหลดของ Profender เซ็ตโหลดของ Profender จะมีตั้งแต่ Mono 2.0 Green Series OEM 2.5 แล้วก็ตัว 2.5 T-Way ใช่ปะคันนี้ใช้เป็นรุ่น Green Series โช้คหน้าเนี่ยปรับแข็งอ่อน 16 ระดับนะครับ ตัวโช้คเป็น strut ปรับเกลียวแล้วก็มีสปริงด้านหน้าให้ ตัวนี้รุ่น Green นะ ไม่มี sub tank นะ แต่ว่าปรับแข็งอ่อนที่หัวโช้คได้ 16 ระดับนะครับ โหลดสูงสุดได้ถึง 2 นิ้วครึ่งนะ แต่ว่าคันนี้โหลด 2 นิ้ว ปีกนกลูกหมากโครงใส่ให้เรียบร้อย ปีกนกเนี่ยรถโหลดรถยกต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเซ็ตโหลดเนี่ยเรามายกเซ็ตให้เลย กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ ตามเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Everest Wildtrak มี Y Sport ให้ด้านข้างด้วยนะครับแล้วหลังคาสีบรอนซ์เงินก็คือเดิมๆชายบันไดเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆเลย มือเปิดใส่แค่เบ้ากันรอยให้คันนี้โหลดโคตรหล่อ ด้านท้ายให้ดูด้านท้ายหน่อย จานเบรกด้านหน้าเนี่ยขนาด 410 จานหลังจะเล็กกว่า จานหลังเนี่ยคือขนาด 400 นะครับ แล้วก็ปั๊มจะเป็นปั๊ม 4 pot พร้อมปั๊มจิ๋วก็คือปั๊มเบรกมือไฟฟ้า เอเวอเรสต์เนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่นนะ เวลาเราใส่ปั๊มชุดปั๊มแต่งเนี่ยมันก็จะเป็นปั๊มแยกนะครับแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นตัวเซ็ตโช้คตัว 2.0 เนาะ เป็น piggyback มีกระปุก sub tank ปรับแข็งอ่อนแปดระดับ ด้านหน้าไม่มี sub tank นะ ด้านหลังมี sub tank ปรับแข็งอ่อนแปดระดับ สปริงหลังโหลด strut ปรับเกลียว คันนี้คือโหลด 2 นิ้ว ถ้าวันหนึ่งเราเบื่อความเตี้ยอยากยกขึ้นก็ปรับ strut ปรับเกลียวขึ้นได้เลย อ่ะ ออฟเซ็ตล้อแม็กขอบ 20 ET บวก15กำลังสวยเลย ใส่ปั๊มเบรกโชว์ปั๊มโคตรหล่อ ท่อจะเป็นท่อสูตรของ HKS นะครับ เป็นท่อเลสนะ เดินออกมายกเส้นนะ แต่ว่าปลายเป็นปลายคู่นะครับ ปลายแยก ไฟท้ายเดิมนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านท้ายเป็นงาน AKC จัดทำเป็นสีดำเงา หล่อ คันนี้หล่อ หล่อจริงนะครับ มาในรูปแบบสีเทาชุดแต่งเป็นสีดำเงา อ่ะเดี๋ยวดูภายในกันหน่อย ที่ผมบอกว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นเอเวอเรสต์ที่เดินตะเข็บด้ายสีส้ม แบบกระบะ Wildtrak นะ จริงๆก็คือชื่อมันอะ Everest Wildtrak ก็คือจะยกมาจากตัวกระบะ Wildtrak นี่แหละ ที่เป็นภายในดำด้ายส้ม รุ่นนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะ เป็นตัว 4 wheel แต่ว่าเราจัดทรงแบบสุลต่านก็คือแบบ top ๆไปเลยนะครับ ราคาอีกรอบหนึ่ง1,937,000 บาทนะครับ ก็สนใจทักได้เลย ราคานี้ไม่รวมของแต่งนะ ของแต่งลูกค้าซื้อแยกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ฝากกดติดตามเพจปอนด์ฟอร์ดพระนครไปด้วยนะครับ หรือสนใจนะครับ แนวแต่งแล้วก็โปรโมชั่นรถป้ายแดงนะครับ ทักได้ที่เบอร์ 0863440739 สวัสดีครับ